ทุกวันนี้ AI ช่วยเราคิดแทบทุกเรื่อง แล้วแบบนี้เรากำลังเสียความสามารถในการคิดเองไปทีละนิดหรือเปล่า ไปฟังความคิดเห็นของคนในงาน KBTG Meetup กันค่ะ คิดว่า AI ทำให้เราใช้ความคิดน้อยลงจริงไหมคะ
ทั้งจริงและไม่จริงครับ
ถ้าจริงเพราะอะไรคะ
จริงเพราะว่าถ้าเราใช้ AI เนี่ยเป็นทางลัดมันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ได้กระตุ้นความคิดของเราเลย
แล้วถ้าไม่จริงล่ะคะ
ถ้าเราใช้ AI เป็นเครื่องมือเสริมการเรียนรู้ เช่น เอามาใช้ในการสรุปเนื้อหานะครับ เอามาสร้างสถานการณ์จำลองต่างๆ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยกระตุ้นให้เราคิดวิเคราะห์ได้
ไม่จริงค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นการที่เราเปลี่ยนการใช้สมองของเรามากกว่า เปลี่ยนเป็นที่เราใช้ AI ในการหาคำตอบให้อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าในการที่เขาตอบคำตอบออกมา เราก็ต้อง cross check เขาเสมอว่าแบบสิ่งที่เขาตอบมามันถูกหรือผิด
จริงครับ หลาย ๆ งานที่เราทำก็ AI สามารถช่วยทำได้หมดทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาในการคิดเรื่องที่เราต้องทำอยู่ทุกวัน
ทั้งจริงและไม่จริงค่ะ ถ้าจริงก็คือในมุมที่เป็นข้อมูลพื้นฐานอะไรเงี้ยค่ะ AI ก็ช่วยเราคิดแล้ว แต่ว่าถ้าไม่จริงก็คือถ้า AI ช่วยเราคิดแล้ว เราก็ต้องไปคิดในสิ่งที่มันคิดแทนเราไม่ได้ค่ะ
จริงค่ะที่จริงอะครับรู้สึกว่าการที่เราใช้ AI บ่อยๆอะมันทำให้เหมือนกับว่าชุดความคิดเราช้าลงแต่ว่าแบบว่าในเรื่องของ systematic thinking หรือมันช่วยทำให้เราสามารถต่อยอดเห็นภาพเพิ่มมากขึ้น
ในมุมที่จริงอะนะคะ ความคิดเชิงสังเคราะห์แอบหายไป แต่สิ่งที่มันไม่จริงก็คือว่าจริง ๆ แล้ว AI เพิ่มการคิดนะ แต่มันคือ critical thinking
จริงค่ะ
แล้วอย่างนี้เราจะใช้ AI ยังไง
ผลลัพธ์ที่ได้จาก AI อะค่ะ เราควรที่จะต้องทำความเข้าใจแล้วก็เรียนรู้ผลลัพธ์นั้นไปพร้อมๆกับ AI ค่ะ
แต่เพื่อนๆล่ะคิดว่า AI จะคิดแทนเราได้ทุกเรื่องไหม คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ